ตลาดสมาร์ทโฟนจีนชะลอตัวลงในไตรมาส สาม ยอดจำหน่าย หกสิบแปดจุดสี่หก ล้านเครื่องลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ทำไมผู้บริโภคจึงซื้อน้อยลง และอนาคตของตลาดนี้จะไปไหน IDC International Data Corporation บริษัทวิจัยชั้นนำระดับโลก เผยเทรนด์ตลาดสมาร์ทโฟนจีน ไตรมาส สาม ปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมายอดจำหน่ายสมาร์ทโฟนในจีนประเทศที่มีตลาดใหญ่ที่สุดของโลกลดลงเล็กน้อย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันปีก่อนยอดจำหน่ายอยู่ที่ หกสิบแปดจุดสี่หก ล้านเครื่องด้วยสาเหตุหลักมาจากการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่น้อยลงนโยบายของภาครัฐที่ลดการสนับสนุนการซื้อสมาร์ทโฟนใหม่ และสภาวะเศรษฐกิจที่ผู้บริโภคต้องระมัดระวังการใช้จ่าย แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ แม้ว่ายอดจำหน่ายจะชะลอตัวลงแต่ IDC คาดการณ์ว่า ตลาดสมาร์ทโฟนจีนมีโอกาสฟื้นตัวในไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบห้า เนื่องจากผู้ผลิตสมาร์ทโฟนหลายแบรนด์เปิดตัวรุ่นเรือธงใหม่ๆ ก่อนเวลาที่เคยเป็นเช่น Xiaomi ที่เปิดตัว Xiaomi สิบเจ็ด ในเดือนกันยายน สองพันยี่สิบห้า นอกจากนี้อีเวนต์ลดราคา สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นที่นิยมอย่างมากในจีนก็คาดว่าจะกระตุ้นยอดจำหน่ายให้สูงขึ้น แต่นี่คือจุดที่คนใหญ่หลายคนมองข้าม อาร์เตอร์กูโอนักวิจัยอาวุโสของ IDC มองว่าอีเวนต์ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง อาจไม่สามารถกระตุ้นความต้องการของผู้บริโภคได้เต็มที่ เนื่องจากปัญหาความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจที่ยังคงส่งผลต่อพฤติกรรมผู้บริโภค สำหรับแบรนด์สมาร์ทโฟนชั้นนำในจีน vivo ยังคงอยู่ในอันดับหนึ่งด้วยส่วนแบ่งตลาด สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ยอดจำหน่ายลดลง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ Apple อยู่ในอันดับสองด้วยส่วนแบ่งตลาด สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยอดจำหน่ายเพิ่มขึ้นเล็กน้อย Huawei อยู่ในอันดับสามด้วยส่วนแบ่งตลาด สิบห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ยอดจำหน่ายลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Xiaomi อยู่ในอันดับสี่ด้วยส่วนแบ่งตลาด สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ยอดจำหน่ายลดลง หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ OPPO อยู่ในอันดับห้าด้วยส่วนแบ่งตลาด สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยอดจำหน่ายเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ และ Honor อยู่ในอันดับหกด้วยส่วนแบ่งตลาด สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ยอดจำหน่ายลดลง สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คำถามที่น่าสนใจ คุณคิดว่าตลาดสมาร์ทโฟนจีนจะฟื้นตัวได้จริงในไตรมาส สี่ หรือไม่ ปัจจัยใดบ้างที่จะส่งผลต่อการฟื้นตัวของตลาดนี้ และแบรนด์ใดที่จะสามารถเติบโตได้ดีที่สุด ในช่วงเวลาที่มาถึง ขอให้ความคิดเห็นลงไปในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย